สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังตัดเสียงรบกวนนะครับ ของ Baseus นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วเอง ชื่อรุ่นว่า Bowie MZ10 นั่นเองครับสำหรับ Baseus เนี่ยครับ บางคนอาจจะแบบ เอ๊ะ เขาทำหูฟังขายด้วยเหรอปกติเคยเห็นแต่เขาทำ power bank ทำหัวชาร์จ สายชาร์จอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ดูนะครับ นี่คือหูฟังแบบ full size เขาก็ทำมาเยอะประมาณหนึ่งแล้ว หูฟัง in-ear นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ หูฟัง in-ear นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับทำมาเยอะหลายแบบหลายรุ่นมากๆ กว่าจะมาเป็นตัวนี้ก็ทำมาหลายรุ่นแล้วจริง ๆ หูฟังตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,390 บาทครับ แต่ว่าเราสามารถซื้อออนไลน์ในราคาที่ถูกกว่าได้แน่นอน ส่วนจะมีฟีเจอร์อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับมาดูในกล่องนะครับ ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็คือสายชาร์จนะครับผม จุกยางสำหรับเปลี่ยนนะครับ ซึ่งถ้าเราหูเล็กกว่าหรือใหญ่กว่า ก็สามารถเปลี่ยนจุกหูฟังได้ครับ รวมถึงมีคู่มือแล้วก็สติกเกอร์จาก Baseus นะครับสำหรับตกแต่งตัวเจ้าลีโอนะครับ สิงโตมัสคอตประจำ Baseus นั่นเอง ส่วนตัวหูฟังเนี่ยครับเขามาพร้อมกับเคสชาร์จครับผม วัสดุงานประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ไม่ได้แบบก๊อกแก๊กอะไรนะครับ จับประกบดูแล้วรู้สึกว่ามันแน่นดีใช้ได้ แล้วก็ช่องชาร์จครับจะเป็น USB Type C นะครับผม ตรงปากพอร์ตชาร์จนะครับก็จะมีโลหะหุ้มนะครับ เพื่อป้องกันรอยหรือว่าป้องกันการแตกหักนะครับของตัวช่องชาร์จ USB นั่นเอง นอกจากตัวเคสเขาจะสวยแล้วนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเขาก็มีดีไซน์ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ วัสดุของหูฟังนะครับเขาก็จะเป็นพลาสติกเงาผสมด้านนะครับผมแบบนี้นะครับ ตัวตะแกรงหูฟังนะครับที่ไว้ป้องกันฝุ่นอะไรเนี่ยก็จะมีตรงนี้ด้วยครับ แล้วด้านนอกนะครับก็ยังมีตะแกรงยางตรงนี้นะเพื่อป้องกันฝุ่นอีกทีหนึ่งพอประกบจุกยางมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนปุ่มทัชของหูฟังรุ่นนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นวงกลมตรงนี้เลยนะครับ เห็นเด่นๆ เราแตะก็จะเป็นการทัชครับ การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยครับแค่เราเปิดเคสขึ้นมานะครับ ปุ๊บ แล้วเตรียมจะหยิบหูฟังปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำการเชื่อมต่อกับมือถือทันทีนะครับ ยังไม่ทันหยิบหูฟังขึ้นมานะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลย คราวนี้นะครับเราก็หยิบออกมาใส่หูนะครับ หูฟังจะเป็นแบบ in-ear ใส่ปุ๊บจะมีเสียงดังตุ้มขึ้นมานิดนึงนะครับพอใส่หูปุ๊บเนี่ยก็เป็นอันพร้อมใช้งาน เท่านั้นไม่พอนะครับ เขายังทำงานร่วมกับแอป Baseus นะครับผมเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อกับแอปเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ Bowie MZ10 กดเข้าไปเลยครับ ในตัวแอปเนี่ยก็จะมีโหมดเสียงนะครับ เช่น Ambient Sound แบบ normal mode นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้เปิด ANC หรือว่า ambient sound นะครับ ถ้าเปิดตัวนี้นะครับ เวลาเปิดเป็น transparent mode เนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงรอบข้างครับ ตัวนี้ได้ยินเสียงรอบข้างที่ค่อนข้างดังชัดเจน แล้วก็มาโหมด ANC ครับ โหมดนี้นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ 25 เดซิเบลครับ เรียกว่าถ้าเราดีดนิ้วแบบนี้ พอได้ยินเสียงดังแตกแตกแต่ว่ามันจะไม่ดังเท่ากับตอนถอดหูฟังออกนะครับผม แล้วพอถอดหูฟังปุ๊บ เขาจะกลับมาเป็นโหมด off ทันที ใส่ ถอด ใส่ ค่อนข้างไวนะครับ นี่ครับ ไวมากๆ ถ้าเราถอดหูฟังปุ๊บ ก็จะเป็น off ทันที แต่ใส่ปุ๊บก็จะเป็น on ไวจริงๆ คือตัวเขาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับในการ detect ที่การใส่หูฟังด้วย ว่าถ้าเราใส่ก็จะทำงาน นอกจากนี้ครับเขาก็มี EQ mode ครับ กดเข้าไปนะครับ EQ มีให้เลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ ตั้งแต่ Baseus Classic Deep Bass Cinema Cinematic Effect นะครับ หรือแม้กระทั่งเราต้องการที่จะ custom เขานะครับ ผมจะ custom EQ เองเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ครับ โดยการที่เราแตะเพิ่มลดอะไรเงี้ย โยกขึ้นโยกลงนะครับ สบายๆนะครับ อยากเพิ่มเบสเพิ่มแหลมยังไงก็ได้ เพราะว่าเขามี EQ ให้อยู่ 8 band นั่นเองครับ แล้วพอเลื่อนปุ๊บเนี่ยเขา save อัตโนมัติเลย นอกจากนี้ครับตัวแอปเนี่ยเขายังสามารถตั้งค่าปุ่มได้ด้วยใน gesture setting นะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับเราก็สามารถตั้งค่าของการแตะหูฟังได้ว่าจะเป็น Double Tap เป็นอะไรนะครับ Double Tap เนี่ยผมตั้งไว้เป็นการตัดเสียงรบกวนนะครับผมกดค้างเป็นการเลื่อน track นะครับ แตะ 3 ครั้งเรียก AI ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ครับ เช่นบางคนอาจจะตั้งเป็น Play Pause นะครับผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้ทดสอบให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ หรือว่าจะแตะ 3 ครั้งเป็น Low Latency Mode นะครับ เป็น Gaming Mode ก็สามารถทำได้เช่นกันอ๋อตัวนี้มี Gaming Mode ด้วย แล้วข้อดีเนี่ยครับ ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเขาตั้งอิสระกันได้นะครับ อย่างข้างขวาเนี่ยเป็น Play Pause ด้านซ้ายก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ จะตั้งเป็น Ambient Sound ก็ได้นะ แล้วก็เลื่อน track เนี่ยโอเคอันเนี้ยง่ายๆ ก็คือแตะค้างไว้เลื่อน track หน้า track หลังนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกในการตั้งค่าปุ่มต่างๆครับ นอกจากการตั้งค่าการตัดเสียงรบกวน EQ แล้วก็การตั้งค่าปุ่มแล้วเนี่ยยังตั้งค่าให้เล่นเพลงหยุดเพลงอัตโนมัตินะครับเมื่อสวมใส่ แล้วก็ยังมีโหมด Low Latency Mode หรือว่าเรารู้จักกันในโหมด Gaming Mode ในการที่จะลด delay นั่นเองครับ ซึ่งเขาลดได้สูงสุด 0.06 millisecond ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งเจ้า Low Latency Mode เนี่ยครับจะมีประโยชน์ตอนไหนก็คือตอนที่เราไว้เล่นเกมหรือว่าดูหนังนั่นเองครับ ให้ปากที่ขยับเนี่ยครับมันตรงกับเสียงที่พูดออกมาด้วย หรือว่าเล่นเกมเนี่ยครับใครเล่นเกมเนี่ยต้องการ action ที่ตอบสนองต่อนิ้วได้ตรงเนี่ยก็สามารถเปิดตัว Low Latency Mode หรือ Gaming Mode ตัวนี้ได้ครับ ส่วนเรื่องการตัดเสียงรบกวนเนี่ยครับผมได้ลองแล้วก็ต้องบอกว่าการตัดเสียงรบกวนเนี่ย 25 เดซิเบลเนี่ยไม่ได้เยอะมากถึงขั้นแบบโลกเงียบนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิด Transparency Mode เนี่ยครับ ข้อดีก็คือเราจะได้ยินเสียงเพลงเหมือนแบบไม่ได้ใส่หูฟังเลย อันนี้คือดีมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราใส่หูฟังแล้วเราคุยกับเพื่อน เดินบนถนน นั่งรถเมล์เดินทางบนรถไฟฟ้าอะไรเนี่ยครับ เราได้ยินเสียงรอบข้างชัดเจนมากๆ อย่างผมเปิดเพลงเนี้ย คือได้ยินเสียงเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะครับผม แต่พอเป็น ANC Mode เนี่ยครับ แล้วลองเปิดเพลงเนี่ย
Every note, loud and proud, we're listening to
เสียงที่ได้ยินในหูนะครับ ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงมันจะเหมือนแบบตื้อๆ ตัดย่านแหลมย่านโลออกไปนะครับเหลือแต่เสียงกลาง พูดง่ายๆว่าเราแทบจะได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเพลงอะไรอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอะไรดังมากมายเท่าไหร่ ก็เรียกว่าตัดเสียงรบกวนได้ประมาณหนึ่งนั่นเองครับเล่าคุณสมบัติของหูฟังมาซะเยอะเลย ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของคุณภาพของเสียงเลยครับ เสียงเนี่ยครับค่อนข้างที่จะออกแบบนุ่มลึกนะครับตาม EQ ที่ตั้งนะครับผม อย่างอันนี้ผมเลือกเป็น Baseus Classic นะครับ เสียงค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับผม โดยเราเปิดเสียงแค่แบบประมาณแค่ 50% นะครับ ก็คือได้ยินเสียงที่เรียกว่าดังประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ในห้องแบบบรรยากาศห้องทำงานอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นข้างนอก เราก็อาจจะต้องเปิดดังหน่อยนะครับ เท่าที่ลองดูเนี่ยครับ 80% เนี่ยก็คือดังมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าใครชอบเบสกระแทกหูนะครับ ดันไปประมาณ 90% ก็เรียกว่าเสียงกระเดื่องของกลองเนี่ยครับค่อนข้างที่จะออกมาแบบนุ่มๆนะครับผม ข้อดีคือเสียงไม่กระโชกโฮกฮากมาก เสียงมันค่อนข้างจะตึบตึบตึบอะไรเงี้ยครับสำหรับคนที่ชอบเบสตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ ทีนี้มาลองเรื่องของเซ็นเซอร์ในการจับการถอดใส่นะครับ ว่าเล่นเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดหูฟังออกมาว่าเขาจะหยุดเล่นเพลงไหม ถอดปุ๊บหยุดเล่นทันทีนะครับ ใส่เข้าไป เล่นต่ออัตโนมัติเลยนะครับ ถอดออก หยุด ใส่เข้า เล่นอัตโนมัติต่อนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบทำงานอย่างอื่นไปด้วย แล้วอยากฟังอะไรต่อเงี้ยก็แค่ถอดหูฟังออก เขาก็จะหยุดเล่นนะครับ หยิบมาใส่ต่อ ก็จะเล่นต่อจากที่ฟังค้างไว้อยู่นั่นเอง ลืมบอกไปนะครับในส่วนของ EQ เนี่ยครับ การเลือก EQ แต่ละโหมดเนี่ยค่อนข้างมีผลจริงๆนะครับในการฟังเพลง เพราะว่าเท่าที่ลองฟังเพลงเนี่ยบางคนชอบเบสหนักๆก็เลือก Deep Bass อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ make sense อยู่นะ หรือใครที่จะแบบชอบเสียงแบบแนวแบบเสียงแหลมเบสอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเลือกไฮไฟอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีcontrast ของเสียงที่ค่อนข้างที่จะชัดดีมากๆเลยครับ EQ ที่เขาปรุงแต่งมาเนี่ยเรียกได้ว่าดีขนาดแบบว่าเราอาจจะไม่ต้อง custom EQ เองเลยก็ได้สำหรับเรื่องอรรถรสของการดูหนังฟังเพลงเนี่ยครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาจริงๆเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือความรู้สึกอะ่ะคือถ้าเทียบกับหูฟังรุ่นกลางๆ หรือรุ่นล่างเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันดีกว่านั้นมากๆ โดยเฉพาะ sound ที่เขาแต่งมาในพวกหนังอะไรเงี้ยความรู้สึกมันคือแบบได้อรรถรสมากๆครับผม แล้วก็ด้วยการที่เขาแบบมี low latency ต่ำนะครับ ข้อดีก็คือทำให้เราได้ยินเสียงนะครับตรงกับปากค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่บ้างครับ ตัวแบตเตอรี่ของหูฟังนะครับจะสามารถใช้ได้นานถึง 4.5 ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานรวมตลับเนี่ยครับก็จะได้ 20 ชั่วโมงครับ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าเราชาร์จตลับมาเต็มเนี่ยครับจะใช้งานชาร์จเก็บเข้าเก็บออกนะครับได้ถึง 4 รอบใหญ่ๆ นั่นเองครับผม ที่ด้านใต้ตลับหูฟังเนี่ยครับเขาจะมีปุ่ม reset ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจะเชื่อมต่อใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเอาหูฟังเนี่ยครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็กดค้างนะครับเพื่อ reset ตลับหูฟังครับ เวลาเรา reset เสร็จเนี่ยครับเรากดค้นหาในแอป Baseus เนี่ยครับก็จะมาเจอใหม่นะครับในนี้นะครับในกรณีที่มันเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นแล้วเราแบบ ลืมนะครับผมว่ามันเชื่อมกับตัวไหน ก็เป็นอันเชื่อมต่อเรียบร้อย หลังจากที่ใช้งานมาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับก็ต้องบอกว่าหูฟัง Baseus Bowie MZ10 ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังราคาพันต้นๆก็จริงนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงนะครับค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า High End ประมาณหนึ่งนะครับในเรื่องของเสียง รวมถึงมีแอปที่สามารถที่จะปรับแต่ง EQ ได้นะครับตัดเสียงรบกวนเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นโลกเงียบนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือตัดเสียงรบกวนให้รู้สึกมันอู้ๆไปนะครับก็ค่อนข้างที่จะดี ในเรื่องของการใช้งานนะครับผมเองไม่ได้เป็นคนฟังเพลงต่อเนื่องนานๆ เกินแบบ 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยบางทีดูหนังเรื่องเดียวจบเนี่ยก็พอแล้วนะครับก็เรียกว่าหูฟังเนี่ยสามารถใช้งานแบบดูหนังจบเรื่องได้ ใช้เสร็จก็เก็บเข้าตลับ แล้วก็หยิบมาใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างดี ภาพรวมเนี่ยมันค่อนข้างโอเคในการใช้งานจริงๆนะครับอาจจะมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละที่เรารู้สึกได้ก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่อาจจะไม่ได้ตัดจนโลกเงียบจนเกินไปเท่านั้น แต่อย่างอื่นเนี่ยต้องบอกว่า Bowie MZ10 ตัวนี้นะครับทำมาครบถ้วนจริงๆ อย่างไรก็ตามเรื่องอรรถรสของเสียงที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยครับ สุดท้ายเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากการใช้งาน ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าอยากลองจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องหาทดลองจริงๆ จังๆ อีกทีที่โชว์รูมหรืออะไรเงี้ยจะได้ยินชัดกว่าแน่นอน แม้ว่าราคาเปิดตัวของ Bowie MZ10 ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,390 บาท แต่ว่าในลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับก็จะมีราคาพิเศษที่ถูกกว่าที่ผมพยายามหามาให้นั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย